نور على مر الزمان تألقا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องที่ติดตามข่าวสารของโรงเรียนบ้านรักอัลกุรอานทุกท่านครับ วันนี้มี ข่าวดีที่จะมาเชิญชวน ท่านพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ศรัทธากับการที่จะสะสมเสบียงเพื่อเป็นธารไหลรินสู่โลกอาคิเราะห์นั่นก็คือการร่วมบริจาค กับการที่จะเติมเต็มอาคารโรงเรียนบ้านรักอัลกุรอานชั้นที่3กับชั้นที่4ซึ่ง เงินที่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาเคยบริจาคมาเนี่ยตอนนี้เราทำชั้นที่1กับชั้นที่2ได้ใช้ประโยชน์ ชั้น1เป็นสำนักงานชั้น1เป็นห้องประชุมจัดกิจกรรมจัดงานต้อนรับแขกก็เป็นอะไรที่แต่ละคนมาก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน ที่นี่มันรีสอร์ทหรือโรงแรมก็อัลฮัมดุลิลละห์เพราะเงินของท่าน ชั้นที่2เราก็ทำเป็นห้องเรียนแต่ตอนนี้ทำเป็นที่พักของเด็กด้วยก็จึงเป็นห้องเรียนพร้อมกับห้องนอนแต่คนละฟากนะครับแต่อยู่ในชั้นเดียวมีทางเดินตรงกลาง ก็มีเด็กประมาณ15คน เด็กของเราที่มาเรียนก็สามารถที่จะ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสามารถที่จะไปทดสอบท่องจำกุรอานระดับชาติที่ราชอาณาจักรซาอุดีจัดร่วมกับสำนักจุฬาเนี่ยก็ได้อันดับมานะครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ก็คือหลักสูตร1ปี30ยุส ก็อินชาอัลลอฮ์ก่อนเดือนรอมฎอนเราจะมีการจัดงานเพื่อจะมอบชะฮาดะห์เกียรติบัตรกับเด็กที่จบ30ยุสในหลักสูตร1ปีเนี่ยก็เราก็จะมีข่าวดีตรงนั้นกับการที่ประชาสัมพันธ์ไว้วันนี้เราต้องการที่จะทำชั้น3ให้เต็ม กับการที่จะได้เป็นแยกกันระหว่างชั้น2สำหรับเป็นชั้นเรียน ชั้น3เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องพักครูเราก็จะได้มีเด็กเพิ่มและมีครูเพิ่มเราคิดว่า1ปีถ้าเราสามารถผลิตเด็กฮาฟิซกับหลักสูตร1ปีกับการที่เขาจบม.6 จบซะนะวีแล้วจะรอทุนไปเรียนต่างประเทศมาอยู่กับเรา1ปีเขาจบกุรอานได้เขาจะไปเป็นนักศึกษาที่มีความพร้อมกับการไปเรียนต่างประเทศและถ้าเขาจบมาเขาจะเป็นนักวิชาการที่มีคุณภาพ ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งกับเรา กับการที่ได้เติมเต็มนะครับชั้น3นี่แหละที่เราจะต้องการให้เสร็จถ้าเป็นไปได้เสร็จในช่วงก่อนเดือนรอมฎอนหลังรอมฎอนเราจะเปิดการศึกษาใหม่เราก็จะได้รับเด็กแล้วก็รับครูเพิ่มนะครับก็ เชิญชวนครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ5บาท10บาท100บาท 100,000 10,000 1 ล้านแล้วแต่จิตที่ท่าน ประสงค์แล้วก็มีความอิคลาสและหวังในผลบุญของอัลลอฮ์เราไม่มีอะไรที่จะมอบให้กับ ท่านที่มีจิตที่จะร่วมกับเรา นอกจากเราขอดุอาให้กับท่านนั้นได้มีริสกีที่ฮาลาลและมีทรัพย์สินที่มีบารอกัตและมีครอบครัวที่มีความ จำเริญได้รับบารอกัตและฮิดายะห์จากอัลลอฮ์และขอให้ธารไหลรินนี้ได้ตกไปถึงท่านในดุนยาอัลลัมบัรซักและโลกอาคิเราะห์และสุดท้ายเราทุกคนจะได้ใช้ชื่อร่วมกันว่าเราคือกลุ่มชนที่คิดดะมะบริการรับใช้อาลุนกุรอานและเราทุกคนขอดุอากับอัลลอฮ์ให้เราทุกคนได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์วะญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอน